ประเด็นท้าทาย การจัดการศึกษาปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 การขับเคลื่อนการจัดการศึกษาปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 ได้ขับเคลื่อนนโยบายด้านโอกาส เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ 3-6 ปีทุกคน เข้าสู่ระบบการศึกษา รวมทั้งส่งเสริมให้ครูผู้สอนมีความรู้ความเข้าใจในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย และสามารถออกแบบกระบวนการพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรการจัดการศึกษาปฐมวัย สามารถคิดค้นหรือประดิษฐ์สื่อประกอบการจัดประสบการณ์ ตามหน่วยการเรียนรู้ หรือเรื่องที่จะเรียนรู้อย่างเหมาะสม ตามเป้าหมายหลักสูตร เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการตามวัยครบทุกด้าน ซึ่งมีวิธีการดำเนินงานดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะทำงานในการสร้างแนวทางการพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย
2. ศึกษาสภาพทั่วไปเกี่ยวกับความพร้อมของครูผู้สอนระดับปฐมวัย โรงเรียนในสังกัด ในด้านประสบการณ์สอน ความรู้ ความเข้าใจ ทักษะการออกแบบกิจกรรม เพื่อจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้แก่เด็กปฐมวัย 3. วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพปัญหา การจัดประสบการณ์สอนของครู แยกข้อมูลตามสภาพปัญหา 4. กำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 5. สถานศึกษากำหนดเป้าหมายการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยของตนเอง ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 6. จัดทำคู่มือ แนวทางการจัดประสบการณ์เรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับปฐมวัย และแนวทางฝึกทักษะการบริหารจัดการตนเองขั้นสูง EF จัดส่งให้โรงเรียนสำหรับใช้เป็นแนวทางในการจัดประสบการณ์ 7. จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ครูผู้สอนปฐมวัยทุกคน เกี่ยวกับการจัดประสบการณ์เรียนรู้เชิงรุก Active Learning และแนวทางฝึกทักษะการบริหารจัดการตนเองขั้นสูง EF 8. ส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือ แนะนำ และสร้างความเข้าใจ ระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ปกครอง ครูผู้สอน รวมถึงหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อประสานความร่วมมือในการพัฒนาเด็กประถมวัย 9. นิเทศติดตามการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยของโรงเรียนในสังกัด โดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 10. ประเมินผลการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยของโรงเรียนในสังกัด และรายงานผลการประเมินเพื่อพัฒนาสู่ความยั่งยืน ผลลัพธ์ในการพัฒนา 1. ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนในระดับปฐมวัย อนุบาล 3 ปีการศึกษา 2565 ณ วันที่ 30 เมษายน 2566 ทั้งหมดจำนวน 714 คน เป็นผู้เรียนปกติจำนวน 714 คน มีผลการประเมินพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญา ผ่านเกณฑ์การประเมินพัฒนาการคุณภาพระดับดีทั้ง 4 ด้าน จำนวน 643 คน คิดเป็นร้อยละ 90.06 สูงกว่าผลลัพธ์ที่คาดหวัง 2. ผลลัพธ์ที่เกิดกับครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูผู้สอนระดับปฐมวัยจำนวน 86 คน สามารถออกแบบกิจกรรมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ Active Learning และแนวทางฝึกทักษะการบริหารจัดการตนเองขั้นสูง EF สอดคล้องกับหลักการจัดการศึกษาปฐมวัยจำนวน 86 คน คิดเป็นร้อยละ 100 สูงกว่าผลลัพธ์ที่คาดหวัง 3. ผลลัพธ์ที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษาจำนวน 84 แห่ง จัดประสบการณ์การเรียนรู้ Active Learning เพื่อส่งเสริมพัฒนาการ 4 ด้าน อย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง 4. ผลลัพธ์ที่เกิดกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ Active Learning สำหรับการพัฒนาการศึกษาปฐมวัยของโรงเรียนในสังกัด ที่ส่งผลให้เกิดคุณภาพตามมาตรฐานอย่างยั่งยืน